สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวหมัดซุป V สอง นะครับทุกคน ก็มาดูว่าเออมันจะแบบดีกว่าหรือต่างจาก V หนึ่ง หรือเปล่านะว่าแบบ skill อะไรมันแบบเป็นยังไงนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ โอเคครับทุกคนนี่ก็เป็นเอ่อการต่อยธรรมดาครับมันก็จะมีแบบสายรุ้งด้วยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวก็ลองต่อยดู damage ก็เข้า หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาลองใช้ skill แรกดูนะครับ ก็ สามพันสองร้อยสิบเอ็ด นะครับทุกคน skill ก็จะประมาณนี้นะส่วน skill X นี่เรายิ่งกดค้างมันก็จะยิ่งแรงขึ้นแล้วระยะมันก็จะไกลขึ้นนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวมาลองดู skill เอ่อ skill C กันนะครับทุกคน ปุ้มนี่นะโคตรเฟี้ยวโอ้โห สามพันสี่ร้อยสิบเก้า นะครับทุกคนโอเค เดี๋ยวเราลองมาแบบเอ่อ ดูใหม่อีกทีนึงนะครับทุกคนว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปนึง โอเคเริ่ม โอ้นี่นะทุกคนโอ้โห สามพันสองร้อยสิบเอ็ด นะครับถือว่าแรงนะครับทุกคน มันก็เพิ่มความเท่ด้วยนะครับแต่มันแรงมากไหมผมว่ามันก็ไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่นะทุกคน มันก็จะเพิ่มแบบความเท่มาอยู่นะครับทุกคน เดี๋ยวเราแบบมาลองดู skill X แบบกดแบบปล่อยครั้งเดียวดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง นี่นะทุกคน damage ก็จะเข้าเบานะครับแต่มันก็แบบ เออเหมือนว่าจะเป็นแบบต่อยลมธรรมดาอยู่ข้างหน้านะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดู skill C กันอีกรอบนึงนะทุกคน ตูมนี่นะทุกคน ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับหมัดซุป V สอง นะครับทุกคนโอเค สำหรับหมัดซุป V สอง ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคน damage นี่ก็น่าจะแรงกว่าหมัดซุป V หนึ่ง นะครับทุกคนเพราะว่ามันเป็น V สอง นะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับมันจะได้แจ้งเตือนคลิปนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับทุกคนบายไปแล้วครับ